เช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาได้จัดงานแถลงข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจากที่เคยต้องแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน และแฟนบอลทั่วโลกในกรณีของลีโอเนล เมสซี่ แต่การแถลงข่าวครั้งนี้เป็นเรื่องราวของเซอร์คิโอ อาเกวโรที่ต้องออกมาประกาศ retire อำลาวงการลูกหนังที่เขารัก เมื่อการเล่นฟุตบอลกลับกลายเป็นการสร้างผลกระทบต่อหัวใจของเขา จนทำให้กุนอาเกโรเองเกือบเสียชีวิตในสนามฟุตบอลมาแล้ว เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยพูดถึงกุนอาเกโรเอาไว้ว่า พวกคุณเคยเห็นมาราโดน่าสร้างปรากฏการณ์ที่ประเทศอิตาลี ลีโอเนล เมสซี่ก็ทำเช่นกันที่ประเทศสเปน และผู้ชายที่ชื่อกุนอาเกโรก็ทำแบบเดียวกันที่ประเทศอังกฤษ หากจะพูดถึงกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติอาร์เจนตินา ความยิ่งใหญ่ของกุนอาเกโรก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ามาราโดน่าหรือลีโอเนล เมสซี่แม้แต่น้อย เซอร์คิโอ กุนอาเกโร เกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มีชื่อเล่นว่ากุน เนื่องจากคุณปู่ของเขาเห็นว่าเขาเหมือนกับตัวละครการ์ตูนเรื่องกำกำ กุนอาเกโร เริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับคลับแอตเลติโก อินดิเพนเดนต์ในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันสาม โดยเป็นนักฟุตบอลที่อายุน้อยที่สุดในลีก ในวัยแค่ สิบห้า ปี สามสิบห้า วัน ทำลายสถิติของเดียโก มาราโดน่าที่ทำไว้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน จากนั้นกุนอาเกโรก็ฟอร์มระเบิดเฉิดฉาย จนได้ย้ายไปสู่ทีมดังในลาลิกาสเปน อย่างแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวที่ ยี่สิบสาม ล้านยูโร และกุนยังเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่เก่งที่สุดในโลก เขาชนะรางวัลบาโลโกลเด้นบอยและรางวัลผู้เล่นเยาวชนแห่งปี และเขาพาสโมสรกวาดถ้วยรางวัลชนะเลิศอีกมากมาย ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรง บวกกับเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เฉิดฉาย ทำให้ทีมยักษ์ใหญ่จากทั่วสารทิศในยุโรป ต้องการที่จะดึงตัวของกุนอาเกโรไปร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล ยูเวนตุส แต่ตัวของเขาเองก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจ เมื่อเขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ในขณะนั้นเป็นหนึ่งในทีมมหาเศรษฐีในยุคแรกๆ ที่กว้านซื้อนักเตะเกรดเยี่ยมเข้าสู่ทีม กุนอาเกโรเป็นหนึ่งในนั้น เขาย้ายเข้าสู่ทีมเรือใบสีฟ้าในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ด้วยเงินทุนมหาศาลขนาดนั้น ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างทีมมาต่อกรกับทีมร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยมีกูนาเกโรเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางในการสร้างทีมเรือใบสีฟ้ายุคใหม่ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบ สิบเอ็ด สองพันสิบสอง ทีมสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมาป้องกันแชมป์และมีคู่แข่งหน้าใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อนร่วมเมืองท่ามกลางการต่อสู้กันของสโมสรจากเมืองแมนเชสเตอร์วันที่ทั้งคู่ต้องโคจรมาเจอกันแน่นอนว่าการออกไปเยือนและเจอกับแชมป์เก่าอย่างยูไนเต็ดนั่นเป็นอะไรที่ยากเย็นมากกับทีมที่เพิ่งมาลุ้นแชมป์เป็นปีแรกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าเทียบประสบการณ์และความนิ่งในการควบคุมสภาวะจิตใจสื่อต่างๆก็ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังได้เปรียบมากกว่าแต่เกมในวันนั้นกลับต่างออกไปลูกทีมของมาชินีดูจะมุ่งมั่นที่จะเอาชนะยูไนเต็ดมากกว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นนัดประวัติศาสตร์ที่พวกเขาสามารถเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูไนเต็ดคาบ้านแบบถล่มเละเทะไปถึง หนึ่งประตูต่อหก โดยการนำทัพของกุนอาเกโรแถมยังยิงหนึ่งประตูในนัดนั้นอีกด้วยมาชินีได้ออกมาพูดถึงชัยชนะนัดนี้ภายหลังไว้ว่ากว่าทศวรรษที่ยูไนเต็ดไม่ได้โดนใครเหยียบหยามเกลียดขนาดนี้และเป็นพวกเราที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นั้นการที่ชนะแมนยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงหกประตูต่อหนึ่งยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผม แต่ฤดูการแข่งขันพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นั้นยังไม่จบว่ากันว่าจะเป็นแชมป์ลีกไม่ได้วัดผลกันเพียงแค่แมตช์เดียวด้วยความเขี้ยวของแมนยูพวกเขาทำแต้มขึ้นมาเทียบกับแมนซิตี้ที่ แปดสิบหก แต้มจนต้องมาวัดกันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลทุกทีมลงสนามพร้อมกันหมดและเป็นแมนยูไนเต็ดที่จบเกมไปก่อนด้วยการเอาชนะซันเดอร์แลนด์สองประตูต่อศูนย์ทำให้ขึ้นไปครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในช่วงท้ายของการแข่งขันเขายังเสมอกับ คิว พี อาร์ อยู่สองประตูต่อสองซึ่งถ้าพวกเขาไม่ชนะก็จะเสียแชมป์ให้กับอริคู่ปรับร่วมเมืองอย่างยูไนเต็ดทันทีแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตในนาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บบาโลเตลี่สกิดบอลไปทางขวาของกรอบเขตโทษก่อนที่จะเป็นกุนอาเกโรวิ่งเข้ามาแตะบอลหนึ่งจังหวะและซัดบอลเข้าไปตุงตาข่ายทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำสามประตูต่อสองและเป็นหนึ่งในประตูสำคัญของกุนอาเกโรพร้อมพาสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ถลิงบัลลังก์แชมป์หนแรกไปอย่างมหัศจรรย์และอากูโรยังเป็นดาวยิงสูงสุดและพาแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าสู่ยุครุ่งเรืองกว่าแชมป์นับไม่ถ้วนในเวลาต่อมา หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฝันของกุนอาเกโร่คือการได้มาเล่นร่วมกับเพื่อนรักอย่างเลโอเนลเมสซี่ที่สนิทสนมกันทั้งในสนามและนอกสนามไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญหรือเทศกาลต่างๆทั้งสองครอบครัวนี้ก็จะมาพบปะสังสรรค์กันอยู่เสมอและดูเหมือนว่าฝันของเขาจะเป็นจริงในช่วงท้ายของชีวิตค้าแข้งกุนอาเกโร่ได้ตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพบาร์เซโลนาแบบฟรีเอเจนต์ในช่วงเวลาแถลงข่าวรอยยิ้มและสีหน้าของกุนอาเกโร ดูมีความสุขและปลื้มปริ่ม เขาเฝ้ารอที่จะลงสนามร่วมกับเพื่อนรักอย่างเมสซี่อย่างที่เคยฝัน แต่กลับเกิดเหตุการณ์สุดช็อกเมื่อเลโอเนลเมสซี่เมินที่จะต่อสัญญากับสโมสรบาร์เซโลนาและเตรียมย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงเนื่องจากบาร์เซโลนาแบกรับค่าเหนื่อยของเมสซี่ไม่ไหวด้วยภาระทางด้านการเงินความรู้สึกของกุนอาเกโรพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือความรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวดจนมีข่าวว่ากุนอาเกโรกำลังหาทางฉีกสัญญาที่เพิ่งเซ็นกับบาร์เซโลนาแต่สุดท้ายอาเกโรก็ออกมาแสดงความเป็นมืออาชีพโดยประกาศว่าจะเล่นให้กับบาร์เซโลนาต่อไปแต่เวลาของกุนอาเกโรและบาร์เซโลนาก็จบลงในเวลาไม่นานเมื่ออาเกโรลงสนามในเกมลาลิกาสเปนกับอาลาเบสกองหน้าชาวเจนไตอยู่ๆก็ล้มลงไปนอนกับพื้นผู้เล่นทั้งสองทีมและผู้ตัดสินต่างเรียกแพทย์สนามเพื่อมาปฐมพยาบาลและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพร้อมกับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจจากผู้คนทั้งสนามในช่วงท้ายครึ่งแรกทีมแพทย์ได้ออกมาให้ข่าวในภายหลังว่าอังเกโรมีอาการเจ็บหน้าอกและหายใจติดขัดซึ่งแพทย์ระบุว่าเกิดจากการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะและต้องนอนพักอยู่ในโรงพยาบาลและสโมสรบาร์เซโลนาก็ออกมาแถลงข่าวว่ากุนอาเกโรอยู่ภายใต้กระบวนการวินิจฉัยและดำเนินการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและจะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้อีกอย่างน้อยสามเดือน ข้อความส่งกำลังใจและความห่วงใยจากเพื่อนนักเตะและแฟนบอลส่งมาให้เขาผ่านช่องทางจากทั่วสารทิศโดยทุกคนต่างหวังว่าจะได้เห็นกุนอาเกโรกลับมาลงสนามอีกครั้งแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคาดหวังในเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาได้จัดงานแถลงการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เซร์โย กุนอาเกโรได้ตัดสินใจประกาศอำลาวงการลูกหนังฟุตบอลโดยในวันแถลงข่าวอาเกโรนิ่งไปกว่าหนึ่งนาทีเขาสูดลมหายใจสุดลึกก่อนจะกล่าวกับสื่อทั้งน้ำตาว่าที่ผมมาพบกับพวกคุณในวันนี้ผมจะมาบอกว่าผมจะเลิกเล่นฟุตบอลแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ยากจริงๆแต่สุขภาพผมต้องมาก่อน สองสาม เดือนที่ผ่านมาผมทรมานมากกับเรื่องนี้ต่อให้อยู่ในมือหมอที่เก่งแค่ไหนแต่คำตอบก็คือผมต้องเลิกเล่นฟุตบอลผมภูมิใจมากกับอาชีพการค้าแข้งของผมและความฝันที่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพตั้งแต่ห้าขวบผมขอขอบคุณทุกสโมสรที่ให้ผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรมากๆทั้ง อินดิเพนเดนต์ แอตแลนติโกมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้ บาร์เซโลนาพวกเขาปฏิบัติต่อผมดีมากๆอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าผมเลิกเล่นฟุตบอลด้วยความภาคภูมิใจและความสุข การบอกลาต่อฟุตบอลที่เขารักของกุนอเกโร่เป็นการบอกลาที่เหมือนจะปิดฉากอาชีพนักฟุตบอลของเขาไว้อย่างสวยงามแต่ในความเป็นจริงกลับเต็มไปด้วยความผิดหวังผิดหวังต่อการที่จะได้เล่นฟุตบอลเนื่องด้วยปัญหาสุขภาพจนทำให้ต้องเลิกเล่นฟุตบอลก่อนวัยอันควรผิดหวังที่จะได้เล่นกับเพื่อนรักอย่างเมสซี่ต่อให้ความรู้สึกของกุนอเกโร่จะผิดหวังแค่ไหนแต่ในสายตาของแฟนบอลทั่วโลกเขาคือผู้ชนะอย่างแท้จริงเขาประสบความสำเร็จและสร้างตำนานมากมายไว้ในโลกฟุตบอลเรื่องราวของกุนอเกโร่จะถูกเล่าขานต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นไม่รู้จบ ขอขอบคุณที่เข้ามาสลับรับชมรับฟังพวกเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของโลกฟุตบอลฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กันไปด้วยกับพวกเราทีมงาน InDepth Football